โอเคครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นตัวของ The Thirst เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับผมเอา perk ที่เป็นตัว โทเค็นน่ะ ถ้าเกิดคนแงะโทเทมเอ้ยแงะโทเทมของเรานะครับ มันจะปลอดกำบังเป็นโทเทมปลอมนะครับ เดี๋ยวขอ หนึ่งแผลก่อนไป โอ้โหบ้านเล็กเล่นยากนะ สำหรับผมเองเนี่ย ตัวของผมเองถือว่าเล่นยากนะครับ ตามทันอยู่มั้งมาเขาวิ่งผิดจังหวะไปจังหวะหนึ่งนะฮะ เฮ้ยแต่เขามีไดฮาร์ด แต่ผมก็ตีเขาล้มนะฮะ ไปเขาจะคานไปที่ตู้จะบอกนะว่ามีเพื่อนอยู่บนตู้ ไม่เอานะ จัดไปได้อย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ถนัดที่สุดของผมแล้วนะจากการเล่นเกมนี้นะครับ โทเทมของเรายังอยู่ดีมีความสุขนะครับผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะว่าอันไหนมันเป็นโทเทมของเครื่องจริงนะครับอันไหนมันเป็นโทเทมปลอมที่ คนไปแงะแล้วก็จะตีครั้งเดียวล้มนะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรามีโทเทมนะฮะอุ้ยช่วยอย่างนั้นเลยเหรอช่วยเร็วนะเราอะ เฮ้ คุณ The White คุณจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ <laughs> ผมเอา perk แบบเพิ่มองศามาผมไม่งงหรอกนะครับ คุณจะมาเจ็ดสิบสองใส่ผมไม่ได้ ไป คุณจะมาพุ่งแบบนั้นไม่ได้นะครับ อุ้ย เป็นโท โทเทมจริงนะครับ เพราะว่า perk เราไม่ทำงานมีคนอยู่ในตู้นะฮะ มา เมื่อกี้ผมเห็นนะครับเพราะว่ามันมีเสียงตุ้มตามอ่ะ โอ้โหเขามีแทงหลังก็ไม่บอก ตั้งใจนะเนี่ยเรา ตั้งใจนะเนี่ย ไล่เดี๋ยวไว้ต่อเลยครับ ตรงแถบนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะ อุ้ยมีไดฮาร์ด ล้มแล้วจังหวะเนี้ยล้มแล้ว บล็อกไปบล็อกไป รักเพื่อนแต่ผมอะอยากได้เดอะไวท์อะ เพราะว่าเดอะไวท์เขาจะได้ stage สองนะครับผมจะได้เล่นง่ายๆตรงนี้เนี่ยยังห้าเครื่องอยู่เลยอะ โดด ไป พวกนี้เขามีโดดตู้นะครับ เป็นคนที่แรงน่าจะเยอะอยู่นะ ดูจากการเล่นแล้วนะครับ ผมก็พยายามเล่นคนที่เล่นง่ายๆก่อน ยังไม่มีใครแงะโทเทมปลอมของเราเลย แย่จังเลยนะ เขาดันไปแงะของจริงซะได้ โอเคครับผม โทเทมปลอมทำงานนะครับ ตอนนี้เขาติดสถานะปลอดกำบังแล้ว เพียงแค่ผมเจอเขาผมก็จะสามารถตีเขาได้เลย แต่ตอนนี้ผมไม่เจอ โอเค มีรอยวิ่งไปทางนั้นนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ปลอดกำบังอยู่ อุ้ย มีเวลาน้อยอะในการไล่นะฮะ ปลอดกำบังของเรากำลังจะหมดแล้ว เขาไปเล่นบ้านเล็กอะผมว่าผมตีไม่ทันแน่แหละ หมดแล้วนะครับ ปลอดกำบัง คือโทเทมปลอมอะถ้าเกิดคนไปแงะนะครับ จะติดสถานะแบบตีครั้งเดียวล้มอะ ผมว่าสัตว์จัดเซตนี้มานะครับ แต่ perk ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ คือแบบ เฮ้ย มีคนชักปลั๊กไปคนหนึ่งนะครับ ตานี้เราเลยเล่นค่อนข้างที่จะง่าย ชักปลั๊กสองคนอย่าบอกนะออกกันหมดอะ ห้าเครื่องนะ ห้าเครื่องกับอีกสองคนน่ะ เอาจริงสิ ผมว่าเดี๋ยวเขาได้ออกกันหมดทุกคนแน่เลยมั้ง คุณอยู่นู่นนะครับ ผมเห็นละ โป้งเป้งเลย ผมว่าอยู่ในตู้อะ ผมว่าแล้ว เขาเป็นคนที่ชอบหลบในตู้นะครับ คนคนนี้ ไป ครั้งที่สองนะครับ ผมว่าศาสตร์แบบเอาของมาแบบ ก็ไม่ ไม่ได้จัดเต็มนะ เพราะว่าของผมเหลือแค่นี้นะครับ ตัวนี้ผมว่าจะลองจุติดูอะ แบบเอาเสื้อซะหน่อยนะครับ ก็เลยมาเล่น โอ้ ปล่อยตายเลย เดี๋ยวคนสุดท้ายนะครับ น่าจะ ลงท่อแล้วนะ ถ้าเกิดเขาเล่นเอามีม เขาก็จะหลบในตู้นะครับ แต่เขาคงไม่เอามีมหรอก ผมก็เดินหาท่อไปแล้วกัน อยู่ที่ว่าใครจะเจอท่อก่อนกันนะครับ จากปลั๊กไปสาม เอาคะแนนนะฮะ เผื่อเราไม่ทันท่อ ตานี้คะแนนน้อยมากเลย คนออกอะ เขาแบบ ยังแทบไม่ได้ซ่อมเครื่องเลยอะ โอเค เขาออกไปแล้วนะฮะ <laughs> โบนัสคนขี้แพ้ โอ้ย แรงไม่ลดก็ดีใจนะครับ แต่แต้มน้อยเกินอะ จีจี เหลือสองคนนะครับ ก็จีจี <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมทุกคนออกเกมกันหมดอะ ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย โอ้ ตานี้มันเร็วมากเลยนะ หกนาที งั้นเดี๋ยวต่ออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับตัว The Third ตัวนี้นะครับ ตัวถนัดของผมเลย ไป ต่ออีกตาหนึ่งนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็คือตาที่สองแล้วนะ หลังจากที่ตาเมื่อกี้นะครับ มีคนออกไปเยอะแยะเลยนะครับ ที่เราเล่นตัว The Third ตัวนี้ นี่เองนะครับ มีโทเทมของเราอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ได้ยินเสียงเหมือน มีมนุษย์ ไป หนึ่งก่อน เอ้ย เราตีใครนะ ไม่เป็นไรครับ คำศัพท์ อุ้ยอุ้ยอย่าไป อย่าไป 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 มันเห็นโทเทมแล้ว อุ้ย เราเดินติดโทเทมตัวเองเหรอ ทำไมเรา คะแนน เจอกันอีกแล้วนะ นายน่ะ เขาวิ่งเร็วจังเลยนะ คนคนนี้ เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ ฮึบ แต่เขาก็ ยอดไปเลยนะครับ มันมีโทเทมเกิดเต็มไปหมดเลยนะ เอาจริงอ่ะ ใครก็ได้ <laughs> เล่นโทเทมปลอดกำบังให้ผมหน่อย อุ้ย ไปหนึ่งที อย่ายึกยัก โดดไปแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ว่าไหนโทเทมจริงโทเทมปลอมอ่ะ โอเค โทเทมปลอดปลอดกำบังของเราไปแล้วหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือผมตีทีเดียวล้มเลย ไม่ว่าใครก็ตามพร้อมไฟเสมอนะครับ เดี๋ยวไปไล่ก่อน ไล่ล่า ตอนนี้เหลือเวลาอีกครึ่งหนึ่ง ไปกันแล้ว คนคนนั้นเขาทำตรงนั้น เอ้า แงะโทเทมแล้วไม่ซ่อมเหรอ โอเค โทเทมปลอดกำบัง หยุดทำงานแล้วนะครับ ช่วยละ เครื่องบนนี้ก็ไม่มี เขาซ่อมมันไหนเนี่ย ว่าเขาไม่ได้ซ่อม โดนจากข้างหลัง รอเล่นไม้ไม่รอด้วยนะฮะคนนี้ ตอนนี้เล่นแล้วเล่นแล้วฮึบไม่เล่น อุ้ยตีไม่โดนได้ไง จังหวะเมื่อกี้มันควรโดนไม่ใช่หรือ เนี่ยแบบเนี้ยควรโดน ทำไมถึงไม่โดนล่ะ เพื่อนมาล้มไม้อ้ว ไม่มีนะครับมีแทงหลังไหมไม่มี คนนี้ stage สองแล้วนะครับ โทเทมจริงผมโดนทำลายไปละ ตอนนี้เขาจะซ่อมเครื่องอย่างสะดวกแล้วนะครับ ผมกดอัดไปยังเนี่ย <laughs> หลอนหลอน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กดอัดขึ้นมานี่เฮฮาเลยนะครับ คือเมื่อกี้เล่นไปตาหนึ่งลืมกดอัดเหมือนกัน <laughs> โอเคเครื่องตรงนั้นนะ โอเคผมเจอคนละมี ตามแบบ อุ้ยคนนี้ด่วน คนนี้ด่วนจังเลย ถ้าเกิดเขาไม่มีอ่าอ่า balance นะครับเขาก็จะโดน อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรของผมเนี่ยมือไม้สั่น เล่นมาเยอะแล้วมือไม้สั่น เพื่อนจุกให้ขนาดนี้แล้วนะครับควรจะไปดึงกันได้ละสำหรับคอเด็ดคนนั้น ผมจะติดตามคนนี้ไป จนว่า จนว่า เฮ้ย มีปัญหามีปัญหาแล้วแหละกับเสานี้ ผมจะเอาให้ได้อะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเอ้ยดันมีไดไดฮาร์ด ไดฮาร์ด ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะสามเครื่องแล้วให้ผมเถอะ นะ สองเครื่องแล้วเนี่ย เครื่องข้างล่าง เฮ้ย perk นี้นี่มัน เป็น perk ที่ ซ่อมเร็วใช่ไหม อะไรกันครับเนี่ย ฮึบ หลอกเล่นทำไมข้ามนานจังเลยนะ ผมว่าผมเสียเวลาคนนี้เกินไปละ เหลือสามเครื่องนะครับ ค่อนข้างใกล้กัน อันนั้นคนคนผมมองเห็นละ แต่แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นฮะ อุ้ย ทำไมเรา ต้องทำอย่างนั้น ไม่ค่อยเข้าใจเลย ทางนี้เหมือนจะเล่นไปแล้วนะ หรือว่ามีไม้นะ อุ้ย สะบัดเมาส์โดนเฉย ตอนแรกคิดว่าไม่โดนนะครับเมื่อกี้ มีแทงหลังเปล่า ไม่มีนะ ตอนนี้เหลือเครื่องอยู่สามเครื่องตรงนี้นะฮะ เฮ้ย วู่วามนะเราอะ วู่วามนะเราเนี่ย อ้าว เพื่อนปล่อยมือ เพื่อนปล่อยมือ อุตส่าห์จะมาช่วยแล้ว ผมยังไม่ไล่นะครับ เราคุมเครื่องก่อนตอนเนี้ย เอา เอา ดันมาทางเดียวกันเฉย ใจตรงกัน ออกไปนู่นแล้วนะ ไล่ก็ได้ โอ้ย ไล่ก็ได้ โซซี่จัง เขามองไม่เห็นเรา เราล่องหนนะฮะ มีฮุกใกล้ใกล้ ตอนนี้เขาปั่นกันค่อนข้างยากอ่ะ อุ้ย เครื่องบน เครื่องบน มีพ่อหนุ่มนักปั่นไฟทีมชาติอยู่นะครับ ล่องลอยมาถึงตรงนี้ ไป หนึ่งเท กระจายความเจ็บปวดนะครับ เครื่องนี้ผมห่วง เอ๊ะ มันจะมีใครที่หลบซ่อนอยู่ ใครคนนั้นที่หลบซ่อนอยู่ เป็นเสียงผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ที่อ้วอ้วอยู่เนี่ย เปิดแบบขำๆ ตอนนี้เจ็บสองนะครับ ฮึบ กลายเป็นเจ็บหนึ่งไปแล้ว คอเด็ดมา อยากปั่นเครื่องขนาดเดินมาหาคมมีดของฉันเลยอย่างนั้นหรือ สเต็ปโจ๊กขั้นเทพ โดดลงไม่มี balance นะครับ ผมขอพาเข้าไปอยู่ในห้อง วี ไอ พี เลยดีกว่านะครับ จะได้แบบช่วยกันยากนิดนึงนะ นะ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  ไปไปไป ลงไปนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย ไม่ได้แล้วคนนั้น อู้น เร่งเครื่องแป๊บ ตอนนี้เหลือ เอ่อ สองคนนะครับ มีคนที่เขาจะปั่นเครื่องเร็วๆหน่อย หนึ่งคน นั่นก็คือคนคนนี้นี่เองนะฮะ ต้องมีหนึ่งคนจุกแล้วแหละช่วงนี้ ไม่งั้นไม่ทันนะฮะ หนึ่งคนจุก ส่วนอีกคนนึงก็ไปซ่อมเครื่อง และผมก็จะใช้สิ่งสิ่งนั้นได้นะฮะ ได้ เฮ้ย พูดเป็นเล่นหน้า เหลี่ยมเดิมที่ผมเสียเปรียบ แล้วผมก็ไม่เคยเล่นเหลี่ยมนั้นได้เลย เอาเป็นว่าผมไม่ตามนะฮะ คุมเครื่องง่ายกว่าเยอะนะ เหลี่ยมนั้นผมแบบเล่นไม่ค่อยเป็น ต้องฝึกก่อน อุ้ย จังหวะเพื่อนจุกตั้งนาน ทำไมคุณไม่มาซ่อมเนี่ย โดนไปหนึ่งแผล แล้วก็กลับไปที่เครื่องเดิมนะครับ ทำเหมือนจะไล่เพื่อน แต่จริงๆแล้ว อ้าว ใจตรงกันอีกแล้ว เรานะ เฮ้ย ผมรู้แล้ว ผมจะทำไง ผมว่าตีตัวนี้ให้ล้มก่อนไง พอตีตัวนี้ล้มเสร็จแล้วใช่ปะ คนคนนั้นเขาก็จะอยู่แถวๆเครื่อง อาจจะเป็นจังหวะเดียวกับที่เขากำลังแบบ อ่า ซ่อมเสร็จ ไม่มีหรอ อุ้ยแย่จังเลยนะ คนนี้สเตทเท่าไหร่เนี่ย มีโดดตู้เปล่า ผมหลอนโดดตู้มากเลย ช่วงเนี้ย ชอบมีคนมาเล่นโดดตู้ใส่ผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เดินแบบไกลๆนิดนึงนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ที่เขา ที่ผมว่ามีสิทธิ์แน่เลยที่เขาจะไปออก ท่อ อุ้ยรักเพื่อน อืม รักเพื่อนอย่างนี้ต้องเป็นคนปั่นเครื่องอย่างแน่นอน พึบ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  เครื่องนี้ยาวๆนะครับ ผมยังปั๊มแต้มความเสียหายไม่ไม่เสร็จเลย <laughs> คุณไป regroup แล้วก็ฮิวกันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอจัดเมาส์นิดนึงนะครับ ตอนนี้รู้สึกแบบเมาส์มันแบบค่อนข้างพัน แล้วมันจะกระตุกกระตุกหน่อยเวลาตี โอเค ได้ละ เครื่องนี้นิ่งเลยนะ คือคุณเหลือสองคนอะถ้าเกิดเจอแบบ กุญแจก็เปิดท่อได้ อันนี้ผมกำลังฟังเสียงนะครับ <laughs> ไม่มีอะไร ฮิวจริงๆด้วย เครื่องนี้บอกเลยนะครับ ยังไงเขาก็หวง ผมอะผมก็หวงเหมือนกัน ผมรอจนกว่าเครื่องมันแทบจะนิ่งนะครับ ไปลอยวิ่งมาถึงตรงนี้ มีคนจุกละ ตานี้นานจัดเลย หายตัวก็ได้มา เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย พอหายตัวเสร็จแล้วก็มาเจอเขาเลย ไปหนึ่งที ผมว่าผมไล่ทันนะ อาจจะ อาจจะ โอเค ไล่ไม่ทันแล้ว ผมไปผิดทาง เขาเป็นคนที่แบบ ใจตรงกับผมตลอดเลยนะ ไม่ว่าผมจะวิ่งไปที่ไหนอะ ผมว่าให้รอดหนึ่งก็ได้นะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเขาเจอท่อก่อนผมอะ ไป พอละ ตานี้เดี๋ยวจะยาวนานเกินไปนะฮะ จริงผมควรเดินหาท่อนี่หว่า ชายเสื้อดำเขาไปอยู่ไหนแล้วนะ ฮันแน่ วัดกัน ว่าคุณจะเปิดประตูไหนนะครับ ผมเจอท่อก่อนอะ จบเลยนะฮะ ยังไม่มีใครเปิด อาจจะไปเนียนเปิดตรงนั้น อุ้ย เนียนขนาดนี้ แต่ผมอะคุมง่ายนะครับ เพราะว่าผมเป็นตัวนี้ ถ้าเกิดเขาเปิดประตูแบบกรึบซะหน่อยอะผมจะรู้ละ เนี่ยไม่มีเลย
Two hours later.
ไป ไม่ได้ ไม่ได้ คุณยืดเยื้อ มาแขวนตรงนี้แหละ แล้วคุณน่ะจุกตรงนี้เก่งด้วย <laughs> เนี่ยจุกตรงเนี้ย มันเล่นยังไงนะ โดดออกมา แวบ โอเคเขาปล่อยไปแล้ว โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตาที่สอง ตาที่สองนี่แบบยืดเยื้อมากๆเลยนะ โอ้เกือบ แขวนไปหลายครั้งมากเลยนะครับ เกือบสำเร็จภารกิจแล้ว โอ้โหแต้ม เกือบเต็มนะฮะ สองขีด เยี่ยม เดี๋ยวดูสิ โอ้โห ผมเจอแรงหนึ่งนะครับในตานี้ จี จี นะฮะ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม คือแรงหนึ่งอ่ะ ผมรู้สึกว่า จุกโหดเลยนะ ไอ้ไอ้ตรงเหลี่ยมนั้นอ่ะ ผมตามไม่ทันแหละ ผมต้องปล่อยก่อนนะครับ โอเคผมก็ในตานี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือกินเวลามากๆเลยนะครับ ประมาณ สิบแปด นาทีได้นะครับ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า